สวัสดีค่ะ mam mam channel คลิปนี้นะคะแหม่มพามาเที่ยวกันที่เกาะช้างค่ะ เราขึ้นที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะคะ
ดูซิว่าจะถึงแถวเราไหมคะ
ถึงแถวเราไหมน้องยูถึงปะ
อาจจะถึงแถวเรา
กำลังไปแล้วค่ะ
เราไม่อดตายแล้ว
เราอยู่แถวที่สามนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นเรือแล้วค่ะ ลำหนึ่งนี่ได้กี่คันนะคะเนี่ย
เรามาตอนช่วงวันหยุดยาวพอดีนะคะ คนก็เลยจะเยอะนิดนึงค่ะสำหรับค่าเรือนะคะ รถยนต์นะคันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่คนละ แปดสิบ บาท เด็ก สามสิบ บาทนะคะ เรามาทั้งหมด ห้า คน ผู้ใหญ่ สี่ คน เด็ก หนึ่ง คน ทั้งหมดก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ
ออกจากท่าเรือแล้วนะคะ
เรามาถึงเกาะช้างแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
เรือแล้วค่ะ
หลังจากออกมาจากท่าเรือนะคะ ก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาเนาะ คือถ้าไปทางขวาก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นที่พักโรงแรมต่างๆ จะอยู่ทางนี้นะคะ ส่วนถ้าไปทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น
มาปุ๊บก็เลี้ยวขวาเลยค่ะ
ชาวบ้านอยู่ซะมากกว่านะคะ เป็นสวนหรือว่าเป็นโฮมสเตย์นะคะ
ตอนนี้คุณลุงกำลังบอกทางคุณพ่อค่ะ
ชาวประมงอะไรประมาณนี้ค่ะ เราไปทางขวากันก่อนนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะเข้าโรงแรมเช็คอินเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงเวลาเช็คอินนะคะ สุดท้ายหลังจากกินข้าวแล้วเรียบร้อย เราก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ ไปเที่ยวกันทางด้านซ้ายกันก่อนค่ะ ที่แรกที่เรามาเที่ยวบนเกาะช้างนะคะ ก็มาชมป่าชายเลนกันที่สะพานแดงค่ะ
ทางนู้นไปได้ไหม อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ สะพานแดง แล้วสีสะพานก็จะแดงแบบนี้นะคะ
สะพานแดง This is สะพานแดง
อ๋อสะพานแดง
งานลุงแดง
ใช่ไหม
สะพานคุณลุงสร้างเองใช่ไหมคะ
โอ้ลุงแดง ไม่ได้สร้างเองหรอกครับ นี่เขามาสร้างมาให้ลุงแดงเดินดูครับ ลุงแดงจะเดินไหวไหมเนี่ย ไกลยาวขนาดนี้
ไม่รู้ไกลขนาดไหนอะนะทางเราน่าจะเดินได้แค่นี้ค่ะ
ไปโกงกลางเล็ก โกงกลางไป
เดินวนกลับมาที่เดิมแล้วค่ะ ถนนก็จะแคบนิดนึงนะคะ ถ้าสวนกันนี่ก็ลำบากเลยทีเดียว
ทางเข้าสะพานแดงจะค่อนข้างแคบหน่อยนะคะ ก็ต้องขับอย่างระมัดระวังกันด้วยค่ะ เราก็เที่ยวได้แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมกลับไปที่พักนะคะ ระหว่างทางก็แวะนี่ค่ะ คาเฟ่นะคะ Coffee Home by ณธารานะคะ เป็นคาเฟ่อยู่ริมทะเลเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ บรรยากาศทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสวนผลไม้เยอะมากนะคะ โดยเฉพาะสวนทุเรียนค่ะ เรามาทางด้านขวากันแล้วนะคะ จะเข้าโรงแรมค่ะ ซึ่งก่อนถึงชุมชนก่อนถึงที่พักโรงแรมต่างๆเนี่ย ต้องผ่านตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นทางค่อนข้างชันนะคะ ขึ้นเขากันอยู่พักใหญ่ทีเดียวละค่ะ หลังจากลงเขาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับชุมชนหนาแน่นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีทั้งโรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหาร ร้านค้าต่างๆนะคะ ส่วนที่พักของเรานะคะ คืนนี้เราพักกันที่เซ็นทาราเกาะช้างค่ะ เดี๋ยวจะทำรีวิวแยกไว้ให้นะคะ
<laughs> ทะลุหากันได้เลยค่ะจ้าเอ๋
เอาปีนอ่า เอ้ยระวังน้องระวังน้องหน่อยยืมยืมไม่น่าแม่เลยน่ะได้ไหม
ยืมห่วงยางเล่นหน่อย <laughs> ไปแล้วนะ <laughs> เอาอีก โอเค
ตูดติด
ค่อยๆจริง
ค่อยๆจริงๆ อ้าวตูดทำไมติดอ่ะ ตูดมันปืด <laughs> ไปแล้ว โอเค
ๆแต่ช่วงพระอาทิตย์ตกกำลังสวยมากเลย หลังจากกินอาหารเสร็จนะคะ มาเดินริมทะเลค่ะ
โอ้ยมันมี อะไรมันมีไส้เดือนนะเนี่ย
มืดตึ๊บเลย
เห็นไหมน่ะ
ว่าอะไรก็ไม่รู้เคยเล่นมา
เราเจอแล้วค่ะหนึ่งตัว
นั่นไงนั่นไง
อุลม
ฮะ
ปูอะไรไม่รู้ค่ะตัวใหญ่มากเลย
เห็นป่ะเจ้าเดินนี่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  ไง นะวิ่งไวมากเลยอ่ะ เห็นป่ะ
เอ้ยยายายา
ฮะ
แกล้งน้อง
อย่าแกล้งนอน อุ้ยเหยียบตายแล้วมันดังแกรบ ดังแกรบ
วิ่งเร็วมากนะ
อ้าวหยุดก็เฉยหยุดเฉยเลย
หยุดเฉยเลย
เหนื่อยมั้งป่ะเนี่ย
อย่าแกล้งนอน
เฉยอะ
อย่าแกล้งนอน
ทำไมนิ่งอะ
หลับแล้ว
ใต้น้ำบริเวณที่มัน
แกล้งตายงั้น
อ๋อสงสัยแกล้งตายแล้วอิว
แกล้ง ฉันรู้ว่านายแกล้งตายนะเจ้าปูเลย
เจ้าปูเอ๋ย
ต้องสวย เนี่ยปูลมตรงนี้แหละ เนื้อก็หนูไม่เห็นปูลมแล้ว
นึกว่าจะแอบหนี ไม่หนีฮะ
นี่ฮะ
ตามันสองอันนะตา ตามันเป็นวาวเป็นแสงเลย
หืม
แสงเลย กินแมงมุมปะเนี่ย นะเงาดูที่เงามันเนี่ย ทำไมเงาเป็นงั้นอ่ะ
นะ
นะ
เราจะยืดได้ อ้าว ก็คือ
ไปนอนกันเถอะ
มาตรงนี้
บ๊ายบาย
ไปนอนกันไปนอนกันดีกว่า
กลับห้องนอนกันดีกว่า
นี่นะ เพราะว่าทำไมเราไม่เอาไปที่โรงแรมด้วยฝาต้องปิดปะ
โอ้มันปิดไม่ได้สิ ฝาพวกปิด